ลืมตาได้ยัง
รออะไร
รอของขวัญ
วันเกิดใคร วันเกิด
วันเกิดแม็ก
แม็กแม็กได้ของขวัญนะ
แม็กก็ต้องแบ่งของขวัญให้โนวินด้วย
ตื่นเต้นไหม
ไม่ค่อย
ไม่ค่อย
ปิดไฟ
สัมภาษณ์ อืมปิดไฟให้ละ
อ่า
เย้
นวลทำไมรู้สึกเหมือน
รู้สึกเหมือน
รู้สึกเหมือนกำลังเปิดไฟอยู่
Happy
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 Birthday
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 to you
ลืมตา
Happy birthday to you Happy
ทำหน้าตกใจด้วย
Happy
birthday Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
To
to
you อธิษฐานเร็วอธิษฐาน
you
ถ่ายแล้วลูก
ก่อน
อธิษฐานเร็ว
โอ้โห น้ำลายเบาดีๆลูก
หล่น
โอเค
ขอบคุณยังขอบคุณยัง
อืมค่ะวันนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับไม่ดี
ขอบคุณทุกคนด้วย
อ่ะ ไปเปิดไฟ
ไป
ไปจัดการ
ไปยกไป ถ่ายเค้กถ่ายเค้กชัดๆดิ
ตื่น ตื่นเต้นสุดอะ
เล่นมากแหละ
โอ้ไม่เคยเห็นเค้กเลยใช่ไหม ไม่ได้เห็นมาก่อนเลย เอาที่นี่ออกก่อน
เอา รีบรีบแทรกหน่อย
เคยเห็นเค้กไหมเคย เออ
สั่งเลยค่ะขอสั่ง
เอ ที่ S and P
S&P เหรอ อันนี้คือ S&P เหรอ
ไม่
ชื่ออะไรครับเค้ก
เค้กอะไรครับ
เอามา
ใครสั่งเค้ก ใครเป็นคนสั่งเค้ก
น้องวิน <laughs> น้องต้องจ่ายตังค์ไว้ในกี่บาท
สองพันห้าก้อนเนี้ย เพราะว่าเปลืองน้ำตาลปั้นมาก จุ๊บก่อนเร็ว
โอนเงินให้หน่อย
โอนเงินให้หน่อย
หันไปบอกพ่อใหม่
จุ๊บก่อน
แหมรู้
หันไปบอกพ่อใหม่
เร็ว
รู้รู้เร็วนะ
จุ๊บเร็ว
เร็วโอ๊ย
อะไร จุ๊บแม่นิดก่อนจุ๊บแม่นิด
โอนเงินให้หน่อย
อ่ะสุขสันต์วันเกิดครับ ไปหากงด้วยเร็ว
ไปบอกหากงเร็ว
นะเอาสุขภาพแข็งแรงนะ
ครับ
เรียนหนังสือเก่งๆนะ
ครับ
หรือเปล่านะ
ครับ
เอาวันนั้น
อาม่าอาม่า
อาม่าอาม่าเอาใหม่
กอดอาม่าเร็ว
ว่ากางเกงมันหลุด
เร็ว กางเกงหลุดอืมสุขสันต์วันเกิดลูก
ครับ
เรียนหนังสือเก่งๆนะ
ครับ
ไปไปอีก
นี่อิง
พี่การบอกว่ามัดจำของไว้ก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวมาวันนี้ไม่ได้มาวันนี้งาน
แล้วแม่อะแม่อะ แม่
แม่แม่
เยอะ
ให้แม่ก่อน อย่าเหยียบแมวอีกเอ้ย
แม่ฝน
มากมากครับโอ้ไป
โอ้
โอ้ไม่รอบแล้วนะลูก
ไปตัดเค้กลูก
อ่ะ ไป เอาตัดไง
ตัดไม่เป็น
เอาเอา
เอาจะตัด
อ่ะ
เอาอันตัวไหนก่อน
ตรงไหนอ่ะจับก่อนเลยเป็นพิธี
ตัดไม่เป็น
อ่ะหนึ่ง สอง
ตัดไม่เป็น
อ่ะตัดเลย
ตัดเลยตัดไปเลยเดี๋ยวแม่นิกช่วย
ตัดเลยตัดเลย
ตัด
เดี๋ยวอ่ะ
ตัดไปสักสักทีหนึ่งเลยให้แม่นิกช่วยตัด
อันนี้
ตัดสีแดง
อ่ะตรงนี้นะหนึ่งสองอุ้ยมันต้องเลื่อยแล้วเนี่ย
โอ้แข็ง
เค้กอะไรมา
แช่เย็นอยู่ไง
มันเป็นไอ้นี่ไงน้ำตาล
จิ้มตรงไหนคะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ต้องจิ้มตรงนี้
อ๋อตาข้างบน
จิ้มลงไปก่อนอย่าเพิ่งนี่นี่จิ้มลงไป
แม็ก birthday วินเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อขอโทษขอโทษ
โอ้ย
เออ
เออ
อ่า โอเค อ่ะเดี๋ยวแม่นิกตัดให้โอเค
แม็กสีแดง
โอเค
เอาสีแดงจะกินตัวใหญ่เลย
สีแดง
โอ้โหเค้กยังแม่ขอทิชชู่หน่อย
ชอบชอบสีแดงนี่
เนื้อเค้กแม่งแบบ เด็กทำไม่ได้ทำเอง
ได้ท
น้องที่แหละเป็นเค้ก
อ้าว
เสนอผู้ใหญ่
เอาจานมาอย่าง
อ่ะ
เอามาแล้ว
ำไส้กรอกแดง
มีชื่อโรนด้วยอ่ะ
ไส้กรอกแดง
ใช่แซ่
แต่ก็ทำนุ่ม
ชิ้นใหญ่เลยนะ
โอ
อยู่นะ
้
ให้ใครอ่ะ
น้องวิน
น้องวิน
น้องวินจะกิน
สีแดงของน้องวินงั้นตัดให้อากงอาม่าก่อน
น้องวินจะกินอมอง
อ่ะ
ค่ะ
อัน
อ่ะให้อากงอาม่าแบ่งกันสีเหลืองนะ
ถามว่าถ้าเป็นตุ๊กตาสีอื่นเอาไหมไม่เอา
อากงอาม่าสีอะไร
เอา
บลูเบอร์รี่ฉ่ำมาก
แม็กบอกว่าไม่
เอา
birthday แม็กเลยเหรอ
เอาว่า
อะกับอากงนะ สีเขียวนะ ตัวใหญ่
อา
ใหญ่
ไหม
กงสีเขียว
เอาเอาเอียงเอียงไป
แม็กวันไหน
อากงสีเขียว เอาว่าสีส้ม
จำไม่ได้
อุ้ยอากงอาม่าแบ่งกันอิ๊ย
แม็กเหรอวันเกิดเหรอ รู้แต่
นี่
รู้แต่ฉี่หรอก
ไม่หมด
สั่ง
อ่ะ
ชิ้นมันใหญ่
กงอาม่าอันเดียวกันนะ
แม่หนึ่งก็จิ้มเข้าปากอืม
สีเหลืองให้ดี
โอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย้
โอ้โห
โอ้
เอาจานมาเร็วเอาจาน
โอ้โห
จานมาเร็ว
มา
โอ้โห
ชิ้นมาหือมา
หน้าตามันดิเอาส่งไปให้ยายรักด้วยนะ
เอา
ดูหน้าตามันดิ
อุ้ย
ล้มหมดแล้ว
ตุ่นตัวหนัก อ่ะ ยกไปให้อากงอ่ะมา
เดินเอามาทางโน้นลงทางโน้นเดี๋ยวจะล้ม
กัน อ่ะ
โอ้โหตัวเริ่มเลย
กูรักมาก ไม่บอกแล้วว่าตัวใหญ่
โอ้ขอบใจมากนะเก่งเก่งเก่งมาก
จะกินหมดไหมคะ
อ่ะ
กินหมดเลยเอาสอง
อ่ะ
อะไรอีก
อ่ะ
ตัวสีเหลืองให้
ให้พ่อให้แม่ไป
ให้อีอิง
สีเหลือง
ทำไมอีต้องเหลืองอ่ะ
อ่ะแล้วแม่
กินหน่อย
แล้วแม่อะ
แม่สีสีแดงครึ่งหนึ่ง
นี่อะไร
แม่สีส้ม
ตัดทั้งชิ้นเลยใช่ไหม
แม่ให้น้องวินกินเลยตัว ตัวอมองอ่ะ
เอากินตัวไปเลยลูก
อ่ะเอางั้นเอาเอามองออกไหม
เอาออก
ว้า
เอาไม่
อยากไปกิน
ตัดไปก่อนตัดไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่า
สีเหลืองให้อิง
อ่า
ทำไมต้องให้อีสีเหลือง
ชึบอ่ะ
ลืมไปให้ยายรักด้วย
เออ
โหอีจะติด
มาอย่าง
โอ้โห สีเหลืองมีคำว่า HBD ด้วยนะ
โอ้โห
Happy birthday อีอิง
ใหญ่ทุกชิ้น
Happy birthday อีอิง Happy ดี
Happy birthday อิงเหรอ
อ่ะ ไปให้อี
HBD
HBD
บีบี
Happy birthday
To you
อ่ะ Happy birthday หมด
แม่ทิชชู่อีกเดี๋ยวมันเลอะทิชชู่หน่อย
Happy birthday อีเหรอ
อันนี้แบ่งกัน
อืมแช่เย็นอร่อยดีอ่ะ
สีแดง สีแดง
เนื้อเค้กมันทำแบบว่าเป็นไอ้นี่ไง
ไม่มีช้อน จะได้มีช้อนน่ะ
healthy
ถ่ายนานมาก
โอ้ได้นานมาก
เดี๋ยวลง YouTube
อ่ะ
อ๋อช่องช่องน้องวินเหรอ
อืม
ไอ
อืมอร่อย
อือหือ
มันเย็นๆแล้วมันอร่อยเลยเนาะ
เย็นเย็นอร่อยดี
อะไรเย็นน้ำตาลเย็น
เค้กอะ
เค้ก
เค้กเย็นแล้วอร่อยอะ
นี่นี่กินอะไรคะ
อุ้ยจ้ะ
แพง
สีส้มของแม่เหรอ
อ่ะ
อ๋อ แล้วไม่ไม่
อันของแม่กับพ่อสี
ไม่รอ
ไม่
ให้แม่
ส้มเลย
ไปส่งไม่ไป
ให้แม่
อ่า
ส่งยาย
ให้พ่อ
ยกให้
รัตเหรอ
ไป
พ่อไป
สีส้มสีส้มของแม่ของพ่อเลยให้แม่ไปเลย
ยกให้พ่อ
ให้แม่
แน่
ไป
ไปเลย
แน่แน่แน่กินด้วยกัน
อ่ะให้แม่
ให้แม่ไปเลย ให้แม่ไปเลย
อ่ะ
ให้แม่สิยกให้แม่ก่อน
อวยพรดิ
ไหนอ่ะไม่เห็นยกให้เลยอ่ะ
ยกให้พ่อเด็
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กินด้วยกัน
อันนี้เป็นให้ใคร
ยายรัต
อ๋อโอเค
ให้ยายรัก
นายรัดไป
อ่ะเดี๋ยวก็ใส่จานไป
เอาไปแบ่งยายรัก
อีแบ่งตุ๊กตาให้ กินน้ำตาลไม่เป็นอ่ะ
ยายรัดอยู่เหรอ
อยู่เหมือนได้เห็นได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่
กลับมาแล้วมั้ง
ยายรัตไม่อยู่ก็ไว้หน้าบ้าน
นะ
เอา
หมามากินพอดี
ของน้องวินฉ่ำมากเลยชิ้นบะลักกัก
มาหากินหมดแล้วยายรัด
อ่า เสร็จแล้ว
เย
ไปบอกหน้ากล้องเร็ว
้
ขอบคุณทุกคนครับเลย
ขอบคุณทุกคนครับ
อะไรลิ้นรัวพูดใหม่
มันไม่ยัดทำไม
เค้ก
พูดดีๆ
ฝากหน่อย กินน้ำตาลไม่เป็น
แล้วก็ เอามือปิดกล้องไว้ไงพูดเสร็จแล้วเอามือ
ขอบคุณทุกคนครับ